สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ระบบ POS ASSA สำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นการใช้หน้าแบรนด์หรือหน้ายี่ห้อสินค้าสำหรับหน้าแบรนด์จะอยู่ที่ Data Product Brand ส่วนบนจะเป็นตัวกรองในการค้นหา จะมีชื่อยี่ห้อสินค้า สถานะการใช้งาน กรอกชื่อยี่ห้อสินค้า และกดค้นหา หากมีข้อมูลยี่ห้อสินค้านั้น ข้อมูลยี่ห้อสินค้าจะแสดงในตาราง หากไม่มีตารางจะไม่แสดงข้อมูล ค้นหาข้อมูลด้วยสถานะ เลือกสถานะที่ต้องการค้นหา และกดค้นหา หากมีข้อมูลในสถานะนั้นจะแสดงที่ตาราง หากไม่มีจะไม่แสดง ช่องค้นหาในตาราง จะเป็นการค้นหาข้อมูลทั้งหมดในตาราง อย่างเช่น ค้นหาข้อมูลยี่ห้อสินค้าที่มีคำว่าบริษัท หรือค้นหายี่ห้อสินค้านั้นว่าเพิ่มโดยใคร ตัวเลือกการแสดงหัวข้อในตาราง เช่น ไม่ต้องการให้ยี่ห้อสินค้าแสดง ยี่ห้อสินค้าจะหายไป ส่วนด้านล่างจะเป็นเครื่องมือในการใช้งาน ปุ่มเพิ่มจะเป็นการเพิ่มยี่ห้อสินค้า ปุ่มเพิ่มจาก Excel จะเป็นการเพิ่มข้อมูลยี่ห้อสินค้าจาก Excel ปุ่มแก้ไข จะเป็นปุ่มแก้ไขยี่ห้อสินค้า ปุ่ม Multi Edit จะเป็นการแก้ไขยี่ห้อสินค้าหลายตัวพร้อมกัน ปุ่ม Delete จะเป็นปุ่มลบยี่ห้อสินค้า กดปุ่มเพิ่ม จะมีหน้าต่างเพิ่มยี่ห้อสินค้าขึ้นมา ส่วนด้านล่างปุ่ม Save จะเป็นปุ่มบันทึกยี่ห้อสินค้า ปุ่ม Cancel จะเป็นการยกเลิกการทำงาน รหัสยี่ห้อสินค้าจะเป็นแบบออโต้ สถานะจะแสดงถึงการใช้งาน หากติ๊กจะแสดงถึงการปิดใช้งาน ยี่ห้อสินค้า กรอกชื่อยี่ห้อสินค้า กดบันทึก เมื่อบันทึกสำเร็จจะขึ้นว่าสำเร็จ และข้อมูลที่บันทึกจะถูกบันทึกลงในตาราง ปุ่มเพิ่มจาก Excel เมื่อกดปุ่มเพิ่มจาก Excel จะขึ้นหน้าต่างเพิ่มข้อมูลจาก Excel ส่วนบนจะเป็นการเลือกไฟล์จากตัวเครื่อง และเลือกชีตและค้นหา เลือกไฟล์จากในเครื่อง กดเลือกชีตและลองค้นหา ส่วนล่างจะเป็นการเลือกข้อมูลที่นำไปใช้ การเลือกจะขึ้นอยู่กับตารางด้านบน เช่น ยี่ห้อสินค้าจะอยู่ตำแหน่งที่ 2 เลือกตำแหน่งที่ 2 สถานะอยู่ตำแหน่งที่ 3 เลือกตำแหน่งที่ 3 และกดบันทึก เมื่อบันทึกแล้วจะมีการแจ้งเตือน การดำเนินการเสร็จสิ้นทั้งหมด 3 รายการ สำเร็จ 2 รายการ และไม่สำเร็จ 1 รายการ ไม่สำเร็จอาจเกิดจากข้อมูลนั้นมีอยู่แล้ว สามารถกดโหลดรายการที่ไม่สำเร็จ หรือกด Cancel ปุ่มแก้ไข เลือกยี่ห้อสินค้าที่ต้องการแก้ไข และกดแก้ไข เมื่อกดแก้ไข สามารถแก้ชื่อยี่ห้อสินค้า หรือสถานะได้ เมื่อกดเซฟและขึ้นสำเร็จ ข้อมูลในตารางจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ปุ่ม Multi Edit จะเป็นปุ่มสำหรับการแก้ไขข้อมูลยี่ห้อสินค้าหลาย ๆ ตัว เลือกข้อมูลที่ต้องการแก้ไข กด Multi Edit กดหัวข้อที่ต้องการแก้ไข และตัวเลือกในการแก้ไข กด Save เมื่อกดบันทึก ข้อมูลในตารางจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ปุ่ม Delete จะเป็นการเปลี่ยนสถานะยี่ห้อสินค้าเป็นปิดการใช้งาน สำหรับคลิปวิดีโอการใช้หน้าแบรนด์หรือหน้ายี่ห้อสินค้าได้จบลงแล้วครับ ขอขอบคุณครับ